สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย และพบกับต้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่ดินที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จจะมีเนื้อที่ สิบสอง ไร่กับ สอง งานค่ะท่านผู้ชม แปลงนี้นะคะจะบอกเลยว่าติดกับคลองยาวเลยค่ะ เป็นเหมืองสาธารณะนะคะ และติดกับถนนสาธารณะยาวมากค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปาค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มตรงถนนกันเลยนะคะท่านผู้ชม ถนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตสองเลนนะคะ รถยนต์สวนกันได้สบายเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านหลากหลายหลังคาเรือนเลยนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ตรงถนนตรงนี้ก็คือจะมีไฟกิ่งด้วยนะคะ ที่สังเกตเห็นเนาะ แล้วก็เราไปดูหน้าแปลงกันนะคะ แปลงของเราเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะคะท่านผู้ชม เข้าไปจากถนนคอนกรีตเข้าไปแค่ ยี่สิบห้า เมตรเองค่ะ อยู่ตรงที่เป็นเขียวๆตรงนี้นะคะ คือที่ของเรา ซอยเข้ามานี่จะเป็นถนนดินนะคะท่านผู้ชม ถนน ที่เห็นเป็นดินเนี่ยจะดูแคบแต่จริงๆแล้วกว้างนะคะ ดินเนี่ยจะมาถึงขอบหญ้านี่เลย เพียงเพียงแต่ว่าหญ้าเขาจะค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ ที่ของเราจะติดกับเหมืองสาธารณะค่ะ คือเส้นนี้นะคะ เหมืองเส้นนี้ ที่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะ เหมืองตรงนี้นะคะ เขาก็จะลอด วางท่อลอดไปทางนู้นค่ะ ไปทางถนนคอนกรีตฝั่งนู้นเลยนะคะ ด้านข้างเหมืองฝั่งซ้ายจะมีถนนรอบอ่าเขาเรียกว่าเป็นคันคลองคันเหมืองนะคะ เรามาดูที่ของเราดีกว่า เหมืองเนี่ยจะยาวไป เอ่อถึงด้านฝั่งนู้นของที่เราประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตรเลยนะคะ แล้วก็ถนน เส้นนี้ที่กำลังเดินไปเนี่ยค่ะ จะติดกับที่ของเรา ยาวอ้อมไปจนถึงข้างหลังเลยนะคะท่านผู้ชม จากมุมเหมืองเมื่อกี้นะคะ ที่ต้อยยืนอยู่ มาจนถึงมุมนี้ มุมที่ทางเลี้ยวมาเนี่ยนะคะ จะยาวประมาณ หกสิบ เมตรนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นที่ของเราค่ะ ที่ของเราเป็นเอกเทศนะคะ ไม่ติดกับที่ใครเลย เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นลำเหมืองยาวตลอดนะคะ เราจะเห็นว่าถนนสาธารณะเนี่ยจะติดกับที่ของเราตลอดแปลงเลยค่ะ แล้วที่เนี่ยไม่ได้ต่ำมากนะคะ จากถนน ที่สูงด้วย อันนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นสวนแล้วก็ฝั่งนู้นจะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังคาเดี๋ยวต้อยจะพาไปดูรอบๆนะคะ ในที่ก็มีต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดาสูงอยู่หนึ่งต้น ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโคกเป็นเนินขึ้นมานะคะ ที่สูง สูงเสมอถนนเลยค่ะ ฝั่งที่ต้อยยืนอยู่นะคะ จะหันไปทางทิศเหนือค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ทิศเหนือ ฝั่งตรงข้าม อันนี้เขารู้สึกว่าจะปลูก เป็น เป็นมัน รู้สึกว่าน่าจะเป็นมัน ไม่แน่ใจ ฝั่งทางด้านทิศเหนือจะยาวไปถึง สองร้อยสี่สิบ เมตรเลยค่ะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มองเห็นถนน แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มองเห็นเสาไฟฟ้าค่ะท่านผู้ชม ที่เป็นคันสูงๆก็คือจะเป็นคันเหมืองสาธารณะนะคะ ที่ติดกับที่เรา ยาวเลยค่ะ ยาวไปถึงข้างหลังเลย เดี๋ยวต้อยจะพาเดินไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะเจอต้นมะขามเทศค่ะท่านผู้ชม ที่อยู่ในเขตของที่เรานะคะ ต้นมะขามเทศแล้วก็จะมีต้นสะเดา มีรังมดแดงหลายรังเลยค่ะ มีต้นสะเดาแล้วก็จะมีต้นตาลนะคะ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติอีกสองต้นนะคะ ต้นเพิ่งขึ้นเลย ต้นนี้เนี่ย เอ่อไม่ทราบนะคะว่าเป็นต้นอะไร ท่านไหนรู้จักก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ต้นสูงเหมือนกันนะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ระหว่างทางนี่ก็จะเจอต้นไม้นะคะ ตรงกลางที่ก็มีต้นไม้เหมือนกัน ตรงนั้นเป็นต้นสะเดานะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นต้นประดู่ ตอนนี้เราเกือบจะมาถึงด้านท้ายแล้วค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเหมือนเป็นสระนะคะ น่าจะเป็นส่วนบุคคล ตรงนี้ที่เป็นทุ่งหญ้าเนี่ยก็ยังเป็นที่ของเรานะคะท่านผู้ชม เนื้อที่ สิบสอง ไร่สองงานนะคะ ถนนที่เดินเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะคะ รถยนต์ขับเข้ามาได้นะ ถนนกว้างอยู่ เรามาถึง ท้ายแปลงนะคะ มุมนี้ ไป จรดมุมฝั่งที่เป็นเหมืองสาธารณะนะคะ จะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรค่ะ ถนนสาธารณะนะคะท่านผู้ชมจะยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะ จริงๆในโฉนดอะตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะ แต่ว่าปัจจุบันชาวบ้านน่าจะเปลี่ยนมาเป็นเหมืองไปแล้วนะคะ จริงๆถนนจะยาวไปถึงจรดถึงเหมืองข้างหลังเลย ถึงเหมืองข้างหลังของเรานะคะ ตรงที่เป็นคันหญ้าตรงนี้จะเป็นเหมืองสาธารณะนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ตรงหน้าอ่าข้างหน้า จุดเริ่มที่เราเริ่มต้นคลิปเลยนะคะ เหมืองจะยาวมาถึงด้านหลังเลย แล้วก็ถนนสาธารณะก็ล้อมนะคะ ล้อมมาถึงข้างหลัง แต่ว่าถนนเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเหมืองไปแล้ว ถนนที่ต้อยเดินมานะคะ เส้นนี้เนี่ยกว้างนะคะท่านผู้ชมสามารถเอารถยนต์ขับเข้ามาถึงด้านหลังได้เลยนะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะ นอกจากจะทำเกษตรทำสวนแล้วก็สามารถปลูกบ้านที่อยู่อาศัยได้ พื้นที่ที่อยู่ตรงกลางค่ะที่ต้อยเดินมาเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่สูงนะคะ ที่สูงเสมอถนนเลยแหละ แล้วก็ใกล้กับเพื่อนบ้านนะคะ มองเห็นเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเลย ไม่เปลี่ยวเลยนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปา ลากเข้ามาแค่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเองค่ะ ที่แปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลเนินขี้เหล็กนะคะ อำเภอลาดยาว ห่างจากตัวอำเภอลาดยาวแค่ประมาณ เก้า กิโลค่ะ จากที่ว่าการอำเภอลาดยาวนะคะ เลี้ยวขวามาค่ะท่านผู้ชม จะเห็นเพื่อนบ้านตลอดระยะเส้นทางเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวเลย แล้วก็ถือว่าไม่ไกลจากตัวอำเภอนะคะ แค่ เก้า กิโล แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอนครสวรรค์ประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ถ้าจะเดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่นะคะ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลค่ะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ แปลงนี้ขายเหมายกแปลง หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ พร้อมโอนนะคะท่านผู้ชม พร้อมโอน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมที่ดิน นัดต้อยได้เลยนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยทั้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์มือถือเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายนี้ต้อยขอฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ